สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวดาบพิฆาตอสูรของทันจิโร่ เป็นดาบแบบพวงกุญแจเล็กๆ ไม่ใช่ดาบใหญ่ดาบไม้ แต่งานดีมาก หนักมาก ที่ซื้อมาเพราะว่าจะเอามาหลอกลูกชาย ว่าซื้อดาบมาให้แล้ว แล้วก็เอานี้ให้เขา แต่จริงๆก็ซื้อดาบใหญ่เป็นดาบไม้ให้เขาแล้วค่ะ แต่วันนี้จะมารีวิวเป็นดาบพวงกุญแจให้ดูก่อน สินค้าแพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้ ขนาดก็ใหญ่อยู่นะคะ อยู่ประมาณนี้ ประมาณ นี่ แพ็กเกจนะ ประมาณ 20 เซน ส่วนสินค้าข้างในเรามาดูกัน ดึงออกมา นี่ สินค้าข้างในเป็นอย่างนี้ ค่าขนาดความยาวจะอยู่ที่ ขนาดความยาวจะอยู่ที่ 17 เซน 17 เซน ดาบมีความหนักอยู่ เป็นพวงกุญแจ เอาไว้ห้อยก็คงจะ หนักใช้ได้ ตัวดาบจะเป็นอย่างนี้ เป็นเหล็ก ตอนแรกซื้อมากะคิดว่าจะเป็นแบบ เอ้ย ใส่ผิด ใส่ด้านนี้เนาะ คิดว่าจะเป็นอันเล็กๆ ดูไม่หนัก เป็นพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย แต่พอได้มาจริงๆ โอ้โห work สุดๆค่ะ ตามไปสอย ตามไปตกได้ใน Shopee นะคะ ไปหาร้านเอามีเยอะแยะเลยค่ะ แต่อันนี้ซื้อร้านมา ซื้อมาราคาไม่แพงมาก ส่งแป๊บเดียวด้วย ขอบคุณค่ะ